เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวให้จอร์จสั่งไอ้จอร์จเป็นหัวหน้าทีมภาคใต้อยากดูแบบพลัง
เออลองได้เลยลองดิ
ลองนี้ไอ้โจให้ส่งให้จอร์จกระโดด
ระวังฟ้าเลยระวังฟ้าเลยป๋าโจระวังฟ้าเลยระวังฟ้าเลยป๋าโจเล่นด้านในไม่ค่อยเป็นเอามานี่มานี่มา
เออลองดิ
โอ้
เออเฮ้ย
เออ เอ้ย
มีคนในหัวมีคน
โอเคยิงมาเลยยิงมาเลย
แตกหนึ่ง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 ครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งตายตายตายห้องในห้องในห้อง
เด็กนึงเดียวสวยสวย ดีมากทำดีมาก
โอเคครับ
ฟังไม่ออกจะไหม
ครับครับในหัว พูดดอ
โอ้ยตัวตายว่าตัวมากตัวมากตัวมาก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตัวมากเลยโอ้โหเกมนายปันนีทั่วพาน
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กูงงว่ะเฮียเขาให้คัดตัวไปแข่งแต่เอาตัวแถมเข้าไปช่วยตัวหนึ่งกูว่างงว่ะ
โอ้
โอ้โหไปเจอดูที่ดูมาจอดดิ
ทีมนู้นเล่นสี่ทีมนี้เล่นสามป่ะประมาณเนี้ย
ไอ้เฮีย คัดคนเก่งออกแต่เอาตัวแถมเข้าไปกูว่างงว่ะ
โอ้โห
กูว่างงว่ะไอ้เฮีย
ดูเนี่ยทำไมว่าจอยอย่างนั้นนะหัวหน้าทีมภาคใต้นะเฮ้ย
หัวหน้าทีมเหรอ
ลอยนี่ลอยนี่
ใช่หัวหน้าทีมเลยเหรอ
ใช่ เล่นวางแผนครับเล่นวางแผนร้อยนี่จังหวะ
ลอยนี่ลอยนี่
พี่บ้าวที่เราเล่นตายใจนะ แม่มดต่อ
เฮ้
เฮ้ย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 
ยไอ้เนี่ยจอร์จไอ้จอร์จเฮ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวให้จอร์จสั่งไอ้จอร์จเป็นหัวหน้าทีมภาคใต้อยากดูแบบพลัง
เออลองได้เลยลองดิ
ลองนี้ไอ้โจให้ส่งให้จอร์จกระโดด
ระวังฟ้าเลยระวังฟ้าเลยป๋าโจระวังฟ้าเลยระวังฟ้าเลย
เออลองดิ
ดูดิไม่เรียกพี่โจ
นี่กำลัง
เอ้ย
แล้วดูดิ เอาดิหัวหน้าภาคใต้ครับผมต้องทำไงครับบ้างครับวันนี้
ระวังฟ้าแล้วเก็บแต่ได้เพิ่มมาให้ผมเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวสไนด์จอร์จเดี๋ยวสไนด์จอร์จ
โอเคโอเค
โอเคโอเคหัวหน้าสั่งหัวหน้าสั่งว่า
จ๊อดปวดคลี่คลี่คลี่ 555
เดี๋ยวจอยเล่นแต่ได้เพิ่มเลยครับ
ต้อง
แล้วก็
เออ
พีเจอร์เล่นแต่ได้เพิ่มต้องคนติดเรื่องเล่นปืนธรรมดาเลย
อุ้ยโอเคครับโอเคครับพี่โอเคครับ
โอเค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 น้องบ่าวที่มาก
ได้ได้ลูกพี่ลูกพี่ได้ครับไหนหัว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 
โอเคโอเคโอเคไหนว่าจอดนะว่าจอดนะ
โอเคโอเคครับไหนหัว
ได้ครับในหัว
โอเคระวังต้องยิงระวังต้องยิง
โอ้ในหัวผมตายผมแย่
มันน็อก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 ไม่ตายอย่าแก้ตายอย่าแก้ตายไปจุบที่ไปจุบที่เจอไปจุบเลยเจอ
ฮะ
ผมจะไปครับผมจะไปครับผมจะไปครับผมจะไป
โอเคโอเคไปจุบไปจุบเลยไปจุบเลย โอ้แค่วิ่งนะวิ่งเจ๊จังวะ
โอ้ โอ้ในหัว
โอ้
ใจเย็นในหัวใจเย็นผมแค่ล้ม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคมาที่มาร์คที่มาร์ค
ในหัวได้ปืนนั่นแหละครับในหัว
ไม่ได้พื้นที่อ่ะปืนก่อน
ผมมีอะไรฮะ
ในหัวมีปืนยัง
มีเอกี้มีแต่เอกี้ไม่มีอะไรเลย
แล้วมันอยู่ไหน
มันมีเอา
ผมมี ผมมีสไนด์ให้
อุ้ยมีแต่ในนะว่านะแต่ในมันว่ามา
ในหัวในหัวเล่นนี่
โอ้
อันนี้ครับอะไร
โหปัจจุบันด้านในไม่ค่อยเป็นเอามานี่มานี่มา โอ้
เออว่ะเจ๋งว่ะเอาว่ะ
นี่ยังไงก็จะหนายังไงก็ได้ตีนึงด้านเนี้ยนะว่าจะในเรียวบายใจเลย
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดครับในหัวสุดยอดที่สุดแล้วครับ
ถ้าไม่ได้ทีนึงแน่ไหนว่าใจว่ามันเอาอมกี้มันผ่อนหน้าไหนว่าเลย
โอ้โหเหี้ย
ไม่อมได้ไหม
อะไรอะไรมาเลยครับมาเลยครับมาเลย ครับมาเลยครับ ผมไม่เกี่ยวมาเลยครับมาเลยมาเลยข้างหลัง
ใครจะอมขี้พ่น
เอ้ยเอามาเลยไหมไหนว่าโอเคดีมากดีมากตรงน้องอุ้ยเอามาเลยไหมไหนว่ากันฟันเลยฟันเลยวันนี้
ไหนวะ ถ้าไม่ที่หนึ่งอะไรนะ
โอ้โอ้กี้มาผ่อนได้นานเลย
มันบอกว่าให้อมขี้พ่นใส่หน้ามันเหี้ยใครเขาจะอม
นั่นไหนว่าไม่ได้ไหนว่าไปเอาในการไปเอาในการเราฟันมันมาตีตรงเนี้ย
ได้ เดี๋ยวสไนกี่กระบอกกันนะไปน่ะ
ทองอ่ะบอกทองอ่ะบอก
อ๋อโอเคโอเคไปเลยไหม
เบิร์ดซีเบิร์ดซีอันไหนกันเบิร์ดซีอันไหนกัน
ขอยาขอยาปาโจขอยาหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหมือนจะลำบาก
ไม่มีอะไรมึงเพิ่งเก็บต่อหน้ากูไปมึงบอกไม่มีโอ้โห
โอ้ป่าโจกยอกว่าป่าโจกยอกว่าเดี๋ยวจะตีมนะเดี๋ยวจะตีมนะ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
เออ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มีคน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 ในหัวในหัวมีคน
โอเคยิงมันเลยยิงมันเลย
แตกหนึ่ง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 ครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งตายตายตายห้องในห้องในห้อง
เด็กหนึ่งเดี๋ยวสวยสวย ดีมากตำดีมาก
โอเคครับ
ไปไหนต่อครับในหัว
ไปเอาในกาเอาในกาเอาในกามันไปจูบเปื่อนเอาในกา
ไปแน่ โอเคโอเคครับโอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
แน่นอนเลยแน่นอนเลยมัน มาเห็นไหมจุบแล้วมาเห็น
เฮ้ย
เร็ว
ไหมเห็นไหมเห็นไหม
ขายด้วยอุ้ยสุดยอดครับ
เห็นไหม
สุดยอด
แหมนมันด่าเล่เลย
ฮะ
อะ
ด่าแม่ใครหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
แหมนมันหม้อดูจังหวะแหมนมันหม้อดู
อ๋อโอเคโอเค
เมนแกตายเมนนัดเนียนจังหวะเมนแกแล้ว ฟังไม่ออกใช่ไหม
ครับครับในหัว พูดดอ
ตามบัญชาตามบัญชาตามบัญชาเลยครับในหัว
โอเคบีโอเคบี
อุ้ยดีมากดีมากปัจจุบันดีมากเอาว่า กันได้กันได้ทุกว่าพอใจได้พอใจได้ โอ้ไม่ได้ว่าไปโรงงานต่อเลยโรงงานต่อเลยตามไหนว่าไปเลยตามไหนว่าไปเลย
สุดยอดครับบีดีครับผม
เฮ้ยบนนี้มันวิ่งเส้นไหนวัวว่ะมันวิ่งเส้นไหนวัวว่ะ
เอ้
โอ้มันวิ่งเส้นไหน
ยผมเตะ
เออ
วัว
นะผมเตะนะ
ถอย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 
โอ้มันวิ่งเส้นไหนวัวแล้วมันวิ่งนำหน้าไหนวัวเจ้ยเลย
เออ
โอ้ไม่ฟังคำสั่งไหนวัวเลยว่าเบอร์หนึ่งอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วอย่างนี้ตายแล้วอย่าวิ่งนำหน้าในหัวอย่าวิ่งนำหน้าใน
ยังวิ่งโง่อยู่
โอ้วิ่งตามไหนวัวมันตามไหนวัวมาเลยตามไหนวัวมาเลย
หัว
ขวามือครับขวามือในหัวในหัวขวามือ
โอเคความมือเจอคนยิงมาเลย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ลองนึงครับลองนึงครับบนเนินบนเนิน
โอ้สุดยอดครับสุดยอดโอ้
โอ้ ยบ้านไหนวัวไหนวัว
สุดยอดครับเบีย
โอ้ยตัวตายว่ะด้วยมากด้วยมากด้วยมาก
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ด้วยมากเลยโอ้เกมนายปันนีทั่วพาน
แตงหนึ่ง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 
โอ้ในหัวเก่งมากครับในหัวเก่งมาก
แตงหนึ่งแตงอีกแตงอีกแตงอีก
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมันนี่เอาเรื่อง
ตาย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 อีกหนึ่ง ยิงมาเลยไหนวะ
ในหัวมีสไนในหัวยิงหน่อย
ระบาดกี่ไม้
ในหัวยิงหน่อยครับ
ยิงแล้วครับยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
ในหัวไม่ยิงเลยอ่ะ
มันอยู่หลังหินครับมันอยู่หลังหินครับ ช่วยมาครับช่วยมาครับ อุ้ยเกณฑ์นายปฏิ
มันใต้มันใต้ป๋าโจยิงตายแล้ว
อุ้ยร้อยแรงแกงเล่นร้อยแรงแกงเล่นปาน
สวยครับดี
มันว่าร้อยแรงไงแกงเล่นคือกินมันแกงเล่นนะ
อ๋อแกงแล่นคือแกงแล่นโอเคโอเค
แกงเล่นคือแกงเล่นไม่ใช่แกงตัวเงินตัวทองนะแกงเล่นนะ
แข่งแล่นแข่งแล่น
หน้าผมหน้าผมหน้าผมกำลังวิ่ง
เอ้ยไปเอาไปเอาไปเอาที่ไปเอาที่ไปเอาที่ยังไม่ได้เก็บของโอ้เจ๊ว่ะ
สองตัวสองตัวสองตัว
ใครครับในหัว
โอ้มีคนมัวแต่เก็บของว่ะเมื่อกี้อ่ะ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนครับในหัว
เบอร์ซี่เบอร์ซี่เบอร์ซี่เก็บแต่ของเลยไม่ต้องใจเบื่อเลย
ขับรถขึ้นมาขับรถขึ้นมาดาวครับดาวครับดาวครับ
สวยสวยสวยกู cover อยู่ไม่ต้องกลัว สวยสวย
โอ้ my god
บนบ้านนี่ตัวครับบนบ้านนี่ตัวนึงครับบนบ้านผมครับ
จบแล้วจบแล้ว
โอเคครับบีโอเคครับบีดี
ได้ครับรอแป๊บ
มันนี่
ครับผม
รอแป๊บ
ปาระเบิดปาระเบิดโดนแน่มันโดนแน่มันโดนแน่
โดนแน่นี่โดนอะไรครับในหัว
ตกตอบเลยตกตอบว่าทีมเลย
โอ้โหจะตบมันเลยเหรอ่
อันแน อันน่ะดักจิ๋วว่ามึงนั่นจิ๋วว่ามึงนั่นดักนั่นนะฮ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 ะมึงออกมาเลยมึงออกมาเลย
มี มี AW เนี่ยเอาไหม
มันเจ็บครับมันเจ็บครับ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วขึ้นได้แน่โอ้ยในว่าขึ้นได้พือ
โตแล้วครับ
เอาเหรียญขอเหรียญหน่อยดิขอเหรียญหน่อยดิ
ขึ้นไปเลยนะว่าขึ้นโอ้ มันลงกันหลังมันลงกันหลังแล้ว
เจ็บมากครับโดดลงแล้ว
โอ้ทำดีมากทำดีมาก โอ้พานพานพานตีนี่พาน
สวยครับบีสวยครับบีดีครับผมมาผม
ได้เรียนหรอเมื่อวาน
แรงมัน
ตอนแข่งนี่แรงภาษาไหนกัน
เหมือนแกล้งเล่นเล่นได้กันยับเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ยินได้ไงเขาไปเปิ้ลไม่จังหวะ
อ๋อ อ๋อแต่แรงกันยับเลย
แรงยับเลยโอ้ยลอมเลียเจนแมมว่าดอจังหวะโอ้
มีคนครับในหัว
อุ้ยมันน่าเรื่องว่ะมันน่าเรื่องตามไปกินหัวมันตี
กูโต๊ดไก่ จัด ไปแล้ว
ไปไหน
นี่จัดไปแล้ว
นี่ทำไมอ๋อมายิงมาเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้โยเป็นทีมโยเป็นทีม
มา หนีมาตั้งรับหนีมาตั้งรับ
อ๋อนี่ไปทางครับ
โอ
ใช่ใช่
้ ทำไมเบอร์สี่ทำพันนัน
โอ้ตัวเดียวจะทีมเลยว่าเป็นกระทำปนันนั่น ไม่ค่อยผ่านไม่ค่อยผ่านเอามาดูหลังรัว
โอ้ยิ่งใหญ่เลย
ในหัวยิงครับในหัวยิงในหัวยิงแล้ว
สวยครับพี่
เอาว่าแกพลาดแล้วแกพลาดแล้วไอ้ตะวันท้องจะมากจะมาก
สวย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 ครับพี่
ดาวครับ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 ในหัว
เป็นไงจำไปจริงหลังจำไปจริงหลังผ่านผ่านทำดีทำดีทำดี พวกได้ยันไหนว่าจะ
ทำดีครับในหัว
ไหนว่าจะบอกว่าให้ทุกคนเล่นภาษาไทยคนละประโยคได้ไหมพี่บ่าว
ชอบอยู่ชอบอยู่
ได้ได้ได้
เอาเบอร์เรียกคนเลยเบอร์เรียกคนเลยเบอร์เรียกคนเลย
เบอร์ที่เย็ดแมม
เอาเบอร์ อย่างนี้ได้ไหมครับในหัว
ได้วันนี้ด้วยเป็นคำชมมาแล้วได้ได้
เออได้ ได้
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามลาวเบอร์สามลาว
ได้จริง
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรเธอมิดเอ้ยไม่ใช่ครับขอโทษครับในหัวผิดครับ
เออรักเธอเม็ดใจเฮ้ยมึง
เบอร์สามไม่กว่า
รักเธอเม็ด
เฮ้ยผมบอก
บ้านเลย
ใจครับ
นี่
เออ
รักเธอเม็ดใจ
ฟังตีเด็ดตีเด็ดตีเด็ดฟังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอเค
อัมบ้า
ฮะ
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 มันลงลังกามันลงลังกามันลงลังกา
ตัวอะไร หลังคาแน่
เบอร์หนึ่งไม่ยอมแรงครับในหัว
เบอร์หนึ่งไม่แรงใหญ่เบอร์หนึ่งไม่แรงว่ะ
ได้ยินผมบ้าได้ยินผมบ้า
เอาไม่ครับในเบอร์หนึ่งเอาไม่
มันหยอกว่ะ
ในหัวยิงได้นะ
อ๋อมันลงมันเพิ่งลงมันเพิ่งลงไปเลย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังหลังหลังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งก็ยังไม่แรงครับในหัว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแรงอะไรเบอร์หนึ่งก็ประโยชน์นะเบอร์หนึ่ง
เอาเมื่อกี้พูดสักคำบอก
อ๋อ
<laughs>
ใช่
บ้านเหนือบ้านเหนือ
แล้วก็มันเหนือ
ตะกำบ่อไปจ่ายตะกำบ่อมันเนื้อ
อย่างนอกเลยคนละทิศเลย
โอ้ในหัวครับนี่ผิดภาคแล้วคนนี้เบอร์หนึ่งผิดภาค
โอ้คนละทิศเลย
ตายแล้ว รู้ไหมว่าคนตายเขาแรงเร็วนะรู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้ยังไงอะ
เร็วเร็วยังไงอ่ะ
เวลาเขาไปตลาด ไปไหน
ไปลาด
ได้ปันนี้เลย
อ๋อย่อทำไมต้องแบบมันทำไมเขาต้องย่อไม่พูดเต็มๆอ่ะ
แล้วถ้าไปกรุงเทพล่ะ
ไปเจ็บไง
เออก็ยังยอได้
ไปไหนลาวไปไหนลาวอยากไปได้เลย
คือแบบขี้เกียจพูดยาวเงี้ยเหรอ
อยากไปนครศรีธรรมราช
ไปก่อนไปก่อนอ้าว
เอออันเดียวกัน
ส่งไปคอนไหนอ่ะ
ก่อนป้อน
อ้าวก้อนไม่ใช่ก้อน
อ๋อโอเค
หลังเสาหลังเสาหลังเสา
มันวิ่งหนีเนี่ยมันวิ่งหนีเนี่ยครับ ยิงมันเลยยิงมันเลย
มันมีไปได้เหรอ
มันหวาดกลัวมันหวาดกลัว
โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วมันจะทำผมมันจะทำผ้มมันจะทำผมมองเสา
อุ้ย โอ อาจจะทำมาน้องเปล่าทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะจะทำไม่ได้นะ
เออ ด้วยกับบีด้วยกับบี
โดนหัวโดนหัว สวยสวยสวยครับสวยครับป่าโจสวย
ตัวดีมากตำดีตำดีตำดี
ได้ครับผี
ดีครับผม
เหมาะสมกับทัน
ด้วย
โอ
แม่ไม่ได้สม
้มัน
นอกต้องนอกต้องกับเพนอกต้องกับเพ
โบบะโบบะแหละ
เฮ้ยปานปานปานเอามาเลยเอามาเลย
นอกต้องกับเพนอกตามนอกตาม
โอ้ยร้อยร้อยร้อย
ล อย
นอก
ลอย
ร้อยนัด
ต้องแล้วน้อง
คน
ร้อยนัดร้อยนัดร้อยนัด
ลอยแรงลอยแรงลอยโอ้ลอยลอยมาร์กยังลอย
อุ้ยร้อยร้อยร้อยเองเก่งเลน
โอ้ยมึงกินอะไรของมึงกันเนี่ย
ฮะ
มึงง่อยอะไรแล้วเนี่ยมึงกินอะไรกันวะ
เฮ้ยเอาเอา
โอ้โดนกระเบิดยังลอยโอ้โดนสองดอกยังลอย
เอา
โอ้ มันสางไอวอมันดักนะ
การไปเลยการมาการมาจุไปวอได้
ชุบทะลุชุบทะลุชุบทะลุ ในหัวในหัวอุ้ยขอบคุณครับในหัวเอ้ย
เฮ้ยหลัง
โอ้เอา
ไม่หนึ่งหลังไม่หนึ่งหลังไม่หนึ่ง
ทำไมในหัวทำพันนี
อ้าว เมื่อกี้ไม่มีคนดึงแล้วใครปล่อยอ่ะ
โอ้ในหัวทำไมในหัวทำกับผมพันนีครับ
ใช่ทำไมทำมันนี่เฮ้ย
ไม่แต่ว่าเห็นคนดึงแล้วแต่ว่าก็เลยปล่อยมาเมื่อกี้อ่ะ
มึงอย่างว่าไหนหัวเดี๋ยวไปเนี่ย โอ้ยข้างบนมีข้างบนมีคนดักมีคนดักอยู่ข้างบนมีคนดักอยู่ข้างบน ช่วยกูด้วยถอยคอยนี้
โอ้ สองตัวสองโตสองโต
ถอยคอยนี้
มันมีกับสร้อยคอย
โอ้ทำไมปืนมันรัวนักนะ
นายทำมันนี่กูไปแล้วน้องเอ้ย
ทำไม M4 เบอร์ซีมันรัวนักนะเอ้ย
โอ้กูพวกซิปน้องเอ้ย
ต้องมาเกิดตายแล้ว
สลักกระเด้ว อุ้ยวงไก่จีบ้าเลยกว่า
วงมาลืมเลยวงอุ้ยแกตายไปแกตายไป
โดนด้านซ้ายโดนด้านซ้าย
ซ้าย
ซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิงตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือครับ
มาเลยครับโบกไอ้เจ้าไหวแล้ว
ตะวันออกยิงครับในหัว
โอ้ย
โอ้ลังมา
ได้ทำวันนี้ได้ทำวันนี้
โอ้ลังมากันโอ้เยอะจัง
ซอยคอยแน่จัดซอยคอยแน่
ไหนหัวเขาทมในหัวแล้วเขาทมในหัวแล้ว
มันเยอะจริงมากเลยวะ
เยอะมากเยอะมาก
เฮ้ยเอาไหนหัว
ไหนหัวไปซะแล้ว
มันเจอจนเป็นวันไหนว่าไม่รู้จะหันไปทางยิงทางไหนดีมันเจอมาก
สวยสวยสวยครับเบอร์หนึ่งสวยมาก
ๆเบอร์หนึ่งก่อนวางเข้าหมู่บ้าน
เบอร์หนึ่งไปโอ้ย17 คิวแล้ววะไปทางซ้ายมีจานซ้ายล่างมีต้นไม้อะนั่น
ข้างล่างข้างล่างเรียบ
โอ้ยไหนวะ
เฮ้ยล้าง
เอ้ยเอาว่ะ
สวยสวยครับสวยครับในหัวมีอีกตัวหนึ่งตรงนั้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
หลังไอสวอหลังไอสวอครับในหัวข้างบนนี้
ควาทีเดียวควาท้องควาท้องความันตีเดียวกัน เอ้ยเอาเรื่องมา
โอ้โหในหางคนนี้เอาเรื่องว่าไม่เหมือนในหัวเลย
เอ้ยไหนว่าถือว่าจะให้น้องๆโจมฝีมือ
ในหัวในหางมันต่างกันยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันไหนว่าก็ไม่รู้
เออย่อย่อเฮ้ยย่อย่อระเบิดไปแดกเออ เดี๋ยวก็รู้ใครตอแหลผมคอยดูนะ
ไอ้พวกนี้มันเอาว่ะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
โอ้ในห้างโดนหลอก
โอ้โดนลอกว่ะตกลอกเลยอ่ะวันนี้
ในห้างโดนหลอก CGG ด้วย
โอ้โดนยอลอกเลยโดนยอว่ะ
โดนพวกกันเลย
หลอกผมมาแรงหัว
โอ้โหแรงแรงว่ะ
แย่ครับแย่เจออย่างนี้แย่เลยครับ
โอ้ยไหนว่าขึ้นแดงเลย
ไอ้จอมงอนสไนไปมึงยิงแค่3ตัวเนี่ยนะ